สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่วงสายๆครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับผมว่างเว้นจากภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อ อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ท่านหาเช่าอยู่ก็เป็นได้ครับพี่เน้นย้ำกันทุกๆ อี พี ครับวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับพี่ๆนะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจครับหากไม่ถูกใจพี่ๆสามารถเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้ เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่าน ชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับนะเบอร์โทรขึ้นทางหน้าหน้าจอครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับนะหากพี่ๆนะครับนะกดหมายเลขไม่ได้นะครับสามารถสแกนเป็น คิว อาร์ Code ได้ครับพี่มุมด้านล่างขวามือขึ้นแสดงให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยช่องทางนี้เลยนะครับขอรูปภาพกันเข้ามาได้ครับพี่วันนี้ช่วงเช้าก็มีสักสิบรายการนะพี่นะเป็นเหรียญเกจิคณาจารย์ทั่วไปนะครับนี่หลากหลายประปนกันไปพี่เก่าใหม่ลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่เหรียญแรกครับพี่ หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับนะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอินทโชโตองค์นี้มีแปะทองเก่าหลังข้างนะครับ นี่ครับสองสี่เก้าแปดแต่น้องไม่มั่นใจว่าถึงยุคเลยไหมนะครับพี่นะแต่องค์นี้ข้างเก่ามากนะ เนี่ยครับพี่ อ่ามีแปะข้างนะพวกเครื่องรางหลวงพ่อทองสุขเนี่ยเขาจะแปะเป็นเป็นข้างนะพี่นะ เนี่ยครับลองดูนะสวยดีนะครับสวยเก่าเลย มีแปะทองเก่าแห้งๆเก่าเลยพี่ นะครับผมหมายเลขหนึ่งครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลังข้างนะครับนะแปะบึกหนาอย่างนี้เลย ลองดูนะพี่นะได้มาแบบ สดๆร้อนๆเลยพี่นะครับได้มาสดๆร้อนๆเลยครับนี่เนื้อสวยด้วยนะครับนะ อ่ะลองดูนะครับนะน้องเอาเปิดอยู่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับนะเอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อไปครับเป็นต่อไปเป็นเหรียญ อ่ายี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนานๆเจอนะครับนะ นี่เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ งานฉลองยี่สิบห้าพศว หลังเป็นอย่างนี้นะครับนะเส้นสายคมมากนะครับสวยเดิมครับพี่ อ่าสวยเดิมนะครับพิธีใหญ่นะครับนะเขาบอกว่า พระ อ่าที่เป็นเกจิคณาจารย์แบบรุ่นแบบเก่าๆนะครับพี่นะเพียบเลยนะครับ ลองดูนะครับนะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษสวยเดิมนะครับนี่ เอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับนะห้าศูนย์ศูนย์สวยเดิมมากๆครับพี่ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนิยมนะครับนะนิยมนะครับนี่น้องเห็นว่า ค้าขายกันก็หลายอยู่นะ นะครับพี่แต่จะส่วนจะเป็นบล็อกไหนรู้ลองดูนะครับอ่า ยี่สิบห้าศตวรรษ นะครับหมายเลขสองห้าศูนย์ศูนย์ ต่อไปหมายเลขสามครับหมายเลขสามจะเป็นพระนางเนื้อชินนะ เป็นพระนางเนื้อชินเก่ามากครับพี่นี่ครับหลังเป็นลวดเป็นลายลักษณะนี้นะครับนะเนื้อชินดำปื๋อเลยพี่ เนี่ยครับเนี่ยเอาสี่ศูนย์ศูนย์ครับสี่ศูนย์ศูนย์ จะเป็นพระนางกำแพงนะพี่นะได้มาเนี่ยนะครับนะสำหรับใครที่ทันไม่ทันองค์ที่แล้วนะครับพี่ ลองดูนะครับพิจารณาดูองค์นี้นะครับนี่อ่า สวยเก่านะครับเนื้อดำมากเลยพี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสี่ศูนย์ศูนย์รายการที่สามนะครับรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่เป็น พระกีบบัวนะครับหน้าหลังยันพระปิดตานะครับนี่ เขาบอกหลวงปู่บุญนะครับพี่นะหลวงปู่บุญนะครับเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ จะมีอ่าผิวออก สึกๆหน่อยนะครับพี่นะแต่ร่องรอยยังคมชัดนะครับพี่นะร่องรอยซอกสังคติต่างๆ นี่ครับเป็นหลังยันพระปิดตานะครับนะเนี่ยอักขระยันก็ยังมีคมชัดนะครับ เป็นเนื้อไม่ขพัดนะครับพี่นะเนื้อไม่ขพัดครับพี่ดำๆนี่ครับ สวยมากครับพี่ อ่านะครับนะสวยนะครับนี่ สึกๆหน่อยนะครับพี่นะเอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับพี่เอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวลวดลายยังคมชัดนะเนื้อก็ไม่ค่อยได้เจอนะพี่เนื้อไม่แบบนี้ ห้าศูนย์ศูนย์รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าปั๊มไม่ตัดปีกนะครับนี่ปั๊มไม่ตัดปีกหลวงพ่อเดิม อันนี้สวยคลาสสิกมากๆนะครับสองสี่แปดสอง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่อนข้างบางเลยนะพี่นะ เนี่ยเหรียญค่อนข้างบางเลยนะครับ เหรียญไม่ตัดปีก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สภาพผิวหิ้งเลยนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยออกขุ่นเลย สองสี่แปดสองวัดหนองโพนะครับนี่อ่าไม่ตัดปีก เหรียญสวยสภาพเก่ามากนะครับนี่อ่าลองดูนะครับ เหรียญไม่ตัดปีกเอาหกศูนย์ศูนย์นะครับพี่นะหกศูนย์ศูนย์สภาพสวยเดิมนะครับรายการที่ห้านะพี่นะรายการที่ห้าสวยเดิมมากๆนะครับ เอาหกศูนย์ศูนย์ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่เอี่ยมเสมานะครับนี่ สีออกคำคามไม่เจอเลยนะพี่นะไม่เจอเลยเพิ่งจะเจอเนี่ยครับ นี่เป็นเหรียญหล่อหูขวาง สีเนื้อออกคำคามเลยพี่อย่างกับเนื้อเงินเลยเนาะ เนี่ยครับ เหรียญหล่อปู่เอี่ยมเสมารุ่นแรกๆเลยนะพี่นะไม่ค่อยได้เจอนะครับนะเนี่ย ผิวสวยด้วยนะครับพี่นะเป็นผิวหิ้งเดิมเลยนะครับพี่ผิวหิ้งเดิมเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ น้องไปหยิบมานี่ดูดิพี่นะครับหลังยันห้าด้วยนะพี่นะหลังยันห้านิยมนะครับพี่ นี่ดูเลย สีออกคำๆสวยมากนะครับ รายการที่หก ปู่เอี่ยมปฐมนามสะพานสูง รายการที่หกเอาเจ็ดศูนย์ศูนย์นะพี่นะเจ็ดศูนย์ศูนย์เหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อ เจ็ดศูนย์ศูนย์รายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดเหรียญรูปหัวใจเขาเรียกเหรียญแอปเปิลนะครับนี่เหรียญแอปเปิล หลวงพ่อเกษมเขมโก ลำปางนะครับนี่อ่าเหรียญรูปทรงหัวใจนะพี่นะแต่ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ เส้นสายอักขระยันต์คมชัดมากๆนะครับนะ ผิวประหลอดสวยเลยพี่ผิวเนื้อสวยมากนะครับ อ่ะห้าศูนย์ศูนย์นะครับรายการที่เจ็ดเอาห้าศูนย์ศูนย์ครับพี่อ่าห้าศูนย์ศูนย์รายการที่เจ็ด รายการที่แปดนี่จะเป็นอ่าพระปิดตาเขาเรียกเป็นพระเนื้อผงกระดูกผีนะครับพี่นะพระเนื้อผงกระดูกผีอาจารย์อะไรนะ เดี๋ยวน้องจำไม่ได้ละอาจารย์หนูหรืออาจารย์อะไรพี่ เนี่ยเนื้อสวยมากนะครับพี่ดูดิ อ่าเนื้อสวยนะครับนะสภาพ เนี่ยครับพี่ประมาณนี้นะครับ เอาสี่ศูนย์ศูนย์นะครับพี่เอาสี่ศูนย์ศูนย์นะองค์นี้นะครับพี่นะน้องไม่มั่นใจว่าถึงยุคเลยไหมเนาะพี่เนาะเนี่ยครับอาจจะมีแบบ ยุคใหม่ยุคเก่านะครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยเอาสี่ศูนย์ศูนย์ครับองค์นี้ครับ อ่ะสี่ศูนย์ศูนย์รายการที่แปด รายการที่เก้าปิดตาหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงก ถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่นะนี่เป็นเหรียญ อ่า เหรียญหล่อ วัดสาวชะโงกนะพี่นะแต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นหลวงพ่อเหลือไหมนะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่มีร่องรอยจาน ขอบข้างประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะครับนะเป็นเหรียญหล่อพระปิดตานั่งบัวคว่ำบัวหงายปกโพ พิมพ์สี่เหลี่ยม ประมาณนี้ครับ ห้าศูนย์ศูนย์รายการที่เก้านะครับเอาห้าศูนย์ศูนย์ครับพี่อ่ะ วิ นี่นะครับห้าศูนย์ศูนย์ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่นะครับองค์นี้ องค์ที่แล้วน้องได้มาหูขาดช่วงล่างนะพี่นะองค์นี้ช่วงบนไปหน่อยนะครับพี่นี่ดูนี่ นะครับเป็นเลี่ยมปิดหลัง นะครับนะเลี่ยมปิดหลังเหมือนเลี่ยมแค่ตรงนี้พี่ นะครับสมัยก่อน หลังดีหน่อยนะครับพี่นะขึ้นซาแดงสนิมเขียวเนี่ยครับพี่มีสภาพผ่านการใช้มาครับพี่นะ นี่ครับเอาตามสภาพนะครับเนื้อโลหะสวยนะครับ เนื้อโลหะขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับพี่ นี่ครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์แข้งติด วัดบางคลาน เอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับพี่นะเอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับนี่อ่า ห้าศูนย์ศูนย์จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับพี่รายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เหรียญกลมเสาห้า หันข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี เนื้อทองแดงลมดำห้าศูนย์ศูนย์ รายการที่สิบเอ็ดเอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับนี่อ่ะ รุ่นเสาห้านะปีหนึ่งกว่านะครับในปีหนึ่งสองนะครับอ่าหลังยันดวงครับพี่ หลังเป็นหลังยันดวง ทำบุญอายุครบแปดสิบสามปียี่สิบห้ามีนา สองห้าหนึ่งสองรุ่นเสาห้าหลังยันดวง เหรียญกลมหันข้าง พระครูวิริยกิติ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ดำเดิมๆเลยนะพี่นะดำเดิมๆแทบไม่ลอกไม่นั่นเลยนะครับพี่ อ่านะครับลองดูนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับพี่ห้าศูนย์ศูนย์ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นพระเนื้อผงนะพี่นะเขาเรียกเป็นพระกุ ท้ายอะไรกุวัดท้ายตลาดนะพี่นะแถวกทมนะครับ แบบนี้เป็นโซนที่เนื้อหายากนะพี่นะเขาบอกนะครับออกสีก้านมะลิ นะครับเป็นพระกุเก่าโบราณโบราณเลยนะครับนะ ดูเนื้อด้วยพี่นะครับนะสีออกก้านมะลินะครับพี่ออกเขียวๆนะครับ เป็นกุวัดท้ายตลาดนะครับพี่ เป็นพิมพ์พระประธานขัดสมาธิเพชร สวยมากนะครับ นานๆพบเจอนะพี่ด้านหลังเป็นยันสามนะพี่นะไขว้ไปลักษณะนี้นะครับแล้วเป็นรูปทรง เจดีย์นะครับพี่ นะครับสังเกตเนื้อออกเขียวๆนะพี่นั่นเนี่ยเขียวก้านมะลินะครับนะเขาว่ามา เนี่ยครับน้องเคยได้มานะพี่นะแต่ใครเนี่ยปิดไปน้องจำไม่ได้ละพี่ นะครับสวยองค์นี้มีใบหน้าใบตาเลยนะพี่นะ เอาห้าศูนย์ศูนย์แล้วกันน้องเปิดห้าศูนย์ศูนย์นะครับพิมพ์พระประธานขัดสมาธิเพชร ปู่วัดท้ายตลาดรายการที่สิบสองนะครับอ่ะ รายการที่สิบสาม พระปิตาพิมพ์สองหน้า นี่ครับ เนื้อเมฆพัดมีแปะทองนะครับนะมีแปะทอง เป็นพิมพ์สองหน้าตุ๊กตาใหญ่นะครับมีจานนะครับพี่มีจานเนี่ยบริเวณหัวเข่าทั้งสอง สองด้านเลยนะครับ เขาบอกเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสุตัวน้องไม่มั่นใจนะพี่นะลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยเอา สี่ศูนย์ศูนย์ละกันนะครับพี่นะเอาสี่ศูนย์ศูนย์แบ่งปันละกัน นะครับมีจานนะพี่นะมีจานสองฝั่งเลยนี่ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ่านี่ครับ มีจานส่วนตัวดูเก่านะพี่นะส่วนตัวดูเก่ามากนะครับนี่ ร่องมือนะครับนี่ รายการที่สิบสามครับพี่เอาสี่ศูนย์ศูนย์นะครับนะไม่มั่นใจว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมไหมเนาะลองดูพิจารณาดูครับพี่ รายการที่สิบสี่เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อทองแดงลมดำ นี่เหรียญสวยนะครับปีหนึ่งแปด ทองแดงลมดำเดิมๆเลยนะครับพี่เนี่ย นะครับโค้ดชัดเจนมากๆนะครับพี่นะโค้ดชัดเจนมากๆเลยนะครับเมตตาสวยคมเดิมครับนี่ องค์พระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายตากสิน จันทบุรีนะครับนี่ อ่าลองดูนะครับลองดูเนี่ยพี่ ปีหนึ่งแปดเหรียญเก่านะครับ ปีหนึ่งกว่านี่เหรียญเล่นหาเลยพี่โค้ดเด้งๆโค้ดสวยมากนะครับนี่ ปีหนึ่งแปด พระเจ้าตากสินสวยเดิมๆเอาหกศูนย์ศูนย์นะพี่นะเปิดอยู่หกศูนย์ศูนย์รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินนี่วัดบางคลานนะองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ หล่อตะเข็บสวยมากนะครับล่ำบึกเลย ห้าชาย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ย ปกติถ้าดูเนี่ยนะครับจะเป็นสามชายนะพี่นะแต่ดูอย่างเงี้ยมันจะเป็นห้านะครับเนี่ยมี เดี๋ยวน้องหาปากกาแป๊บนึงนะพี่เนี่ย นะครับจะมีซอกตรงนี้นะครับหนึ่งนี่ มีซอกตรงนี้หนึ่งอันนะครับนะแล้วก็มีสองอันแล้วก็มีสามอันแล้วก็สี่อันแล้วก็ห้าอันเล็กๆตรงนี้นะพี่นะ อ่าลองดูนะครับ เนื้อโลหะสวยนะครับพี่เนื้อโลหะสวยออกเขียวอมเหลืองๆนะครับเนี่ย เป็น พิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตา วัดบางคลานเนื้อสวยๆแบบนี้ก็ นะครับนะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับพี่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ เนื้อสวยโลหะดีนะครับ มีร่องรอยตกแต่งตะไบให้เสียนเนี่ยกลมนะครับนะ นี่ครับลองดูนะครับองค์นี้ เอาหกศูนย์ศูนย์นะครับพี่เอาหกศูนย์ศูนย์นะครับพิมพ์ที่ตานะครับหกศูนย์ศูนย์ รายการที่สิบหกนะครับพี่นะ สิบห้ารายการที่สิบห้าพี่ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกเหรียญกลมพระพุทธชินราช หลังยันอกเหล่าเนื้อตะกั่วเก่ามากนะครับ อ่าชินราชเนื้อตะกั่วเก่ามากหลังคมๆเก็บสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่แบบนี้ เจ้าของเก็บสวยสมบูรณ์มากๆนะครับนะ ถือว่าเป็นเหรียญพระพุทธที่นะครับนะที่ แบบสมัยแบบเก่ามากนะครับ และสภาพสวยนะครับพี่นี่ดูผิวประหลอดนะครับนี่ ผิวประหลอดเนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นพระที่นะครับนะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากๆแทบไม่เปิดไม่แทบไม่ผ่านการใช้นะพี่นะเนี่ยดูดิเอียงขึ้นเนี่ยประหลอดบึ๊บเลยเนี่ยพี่นี่ สวยมากนะครับต้องดูมิตินะบางทีบางท่านหาว่าแบบว่าเหมือนว่าเอ้ยมันทำไมตื้นเบอร์นะครับพี่นี่บางทีเราต้องหามิตินะครับเนี่ยมองจริงเนี่ยสวยเย็นเห็นหน้าตาเลยนะพี่ ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับนี่เอา เอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับพี่นะเหรียญกลมสวยนะครับนี่ไม่มีแบบว่า ลอกพิมพ์อะไรแน่นอนนะครับนะกลมสวยเลย นะครับพี่ ลองดูนะครับ หมายเลขสิบหกต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับนี่ออกวัดแจ้งนอกปีหนึ่งสอง นะครับเนื้อทองแดงนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดง อ่า ทองแดงลมดำนะพี่นะเป็นทองแดงลมดำนะครับนี่มีติดตามซอกอยู่ นะครับแต่ อ่าก็มีสภาพผ่านการใช้มากนะพี่นะโบเวลาหน้าตาเนี่ยจะลื่นๆหน่อยครับ แต่ก็ยัง เนี่ยครับพี่คมชัดนะเม็ดตรงเม็ดตายังอยู่นะครับ อ่าเนื้อทองแดงเหรียญหลวงพ่อคูณมีจานด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่ครับ หลังยันวัดแจ้งนอกปีหนึ่งสอง เดี๋ยวหลวงพ่อคูณเอาห้าศูนย์ศูนย์นะครับนะองค์นี้สภาพแบบใช้หน่อยๆนะครับ เหรียญจานนะครับเหรียญจานซ้ายขวาเลย หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ลองดูนะครับหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปดเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพร องค์นี้ผ่านการใช้หน่อยนะครับเป็นเนื้อทองแดงกะไหลนะครับพี่นะแต่กะไหลเนี่ยจะจะจะออกหมดแล้วนะพี่นะ สองสี่หกหกนะครับนี่สองสี่หกหก โอ้เหรียญสภาพเก่ามากนะครับ สองสี่หกหก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์เจ้าอาภากร เกียรติวงศ์ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลนะพี่นะดูตามซอกเนี่ยยังพอมีเหลือนะครับนะตาม แบบถ้าดูแบบว่า อ่า ดูว่าถึงยุคไหมนะพี่นะน้องก็ว่ามีแบบมีสิทธิ์ก้ำกึ่งนะครับพี่เพราะว่าเหรียญเนี่ยดูดิสภาพเนื้อ เนื้อทองแดงเขาเนี่ยแบบจะขุ่นบักเลยนะพี่นะดูดิ เนี่ยครับ อ่านะครับนะ เอาห้าศูนย์ศูนย์แล้วกันนะครับนะปีลึกเนื้อโลหะสวยนะครับพี่ปีลึกเนื้อโลหะสวยเหรียญกรมหลวงกรมหลวงชุมพรนะครับ ข้าวหลามตัด นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่นะลองดูนะครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้าไม่ค่อยได้เจอครับพี่หลวงพ่อโสธร ปีศูนย์แปดฐานแดง อ่านะครับนะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อโสธร ปีศูนย์แปดเก่ามากนะครับนี่ องค์ขนาดหน้าห้อยเลยนะครับพี่ องค์ขนาดหน้าห้อยเลยเล็กๆสักประมาณเดี๋ยวนะพี่นะ ปีศูนย์แปดฐานแดงหายากนะครับพี่นะไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่เพิ่งเจอเนี่ยอ่าสองเส้นครึ่งประมาณสองเส้นครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ หลวงพ่อโสธร ปีศูนย์แปดสภาพหิ้งเลยจ้ะสภาพสภาพแบบหิ้งหิ้งเลยจ้ะเนี่ย สองห้าศูนย์แปดลองดูนะครับเอาห้าศูนย์ศูนย์นะพี่เอาห้าศูนย์ศูนย์แล้วกันนะครับ รายการที่สิบเก้าเนาะ อ่ะวันนี้สนใจรายการใดนะพี่นะช่วงสายๆนะครับเวลาประจำการไม่เกินเก้าโมงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี สแกน คิว อาร์ Code ขึ้นทางหน้าหน้าจอแล้วศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับลองเลือกลองชมมันดูนะครับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่อ่าเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับถ้าใช้รถใช้ลาก็ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ